เดี๋ยวป้าจะหั่น ขึ้นช่าย ต้นหนึ่งป้าตัดใส่ช่องฟิต2ถุงนะคะเพื่อนๆ ส่วนหัวมันป้าก็จะใส่น้ำ จุ่มน้ำไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวมันก็งอกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ป้าจะผัดหมี่นะวันนี้เพื่อนๆ อยู่คนเดียวหรือใส่พริกเยอะ แฟนไปบ้านพักตากอากาศ เป็นอาทิตย์ถึงจะกลับ สบายอยู่คนเดียว จะผัดหมี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาไว้นี้ก่อนรอหั่นค่ะเพื่อนๆ โอ้ควันเข้า เอาฝามาปิดไว้ให้มันนุ่ม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เผ็ดเหมือนกันสวยไหมคะ ชิมแล้ว รสชาติเผ็ดนะ เผ็ดอยู่ ที่ผัดเมื่อวานนี้เพื่อนๆ เสร็จแล้ว ยัง-11อยู่เลยค่ะ เรอร่า นี่ป้ากินสามมื้อแล้วค่ะเพื่อนๆ ไอทำครั้งเดียวเยอะๆ แล้วก็จะกินแต่ไม่ได้ติดต่อกันนะ จะกินเว้นแล้วก็มากินอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ไส้ในมันนะคะของแฝด นี่อีกมื้อกลางวันค่ะ อากาศวันนี้คุณเพื่อน ท้องฟ้าดูดิ ได้ใส่แยมเข้าไปด้วยค่ะ คุณพ่อเสิร์ฟ Tack darling, thank you. เห็นแสงแดดโอ้ยเพื่อนๆดีใจจังเลย